บางจากคลื่นหลอน ผมคงไม่ต้องอธิบายมากเท่าไหร่เพราะ เขาเล่นตั้งแต่ 2-3 เดือนก่อนแล้วอะ
เพื่อนร่วมทาง เฮ้ยสวัสดี เห็นพระหน้ารถไหม นั่นแหละสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ผมว่ากู เสียงอะไรวะ เสียงรถเสียงรถเราเสียงรถเรา วิทยุหน่อย เฮ้ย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 เชียร์ดึกสิทธิ์เปล่าวะ ดึกสิทธิ์เปล่า อันนี้ทางอะไรอ่ะ อ่านป้ายอ่านป้ายอ่านป้ายเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮีย ไอ้ วีน เอาตาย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  อะไรอ่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะ อะไรอ่ะเอา มาได้เชื่อใจ เราต้องออกไปจากที่โดยสวัสดิภาพ <laughs> ออกไปทำอะไรอ่ะ เพื่ออ๋อกด E กด Q อะไรกด Q คือซูมกด F เฮ้ย ยี่ตกใจหมดเลย นี่มิติการขับรถนำใหม่ <laughs> มิติการขับรถใหม่มึงต้องแบบนี้ โผล่หน้าออกไป บอกเลยผมมีประสบการณ์มาจากการขับรถ โอ้ แป๊บแป๊บแป๊บเปลี่ยนก่อน เดี๋ยวดูก่อนว่าป้ายเขาเขียนอะไร หากเจอเรื่องผิดปกติให้เลี้ยวขวา เราไม่น่าเจอเนาะ ไปซ้ายเลย ดูที่จะบั๊กอีกหรือเปล่า เฮ้ยไม่บั๊กว่ะไปไปไป ป้ายนั้นอะไรอ่ะอ่านให้หน่อย ป้ายบางจาก ไม่มีใครอยู่ที่ศาลาตรงนี้ เหมือนคุณขับไม่เป็นนะ มีน่าจะมีอยู่แล้วปะ ต้นกล้วยน่าจะมีอยู่แล้ว มันน่าจะมี ใครวะ มันมีเรื่องแปลกๆหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวนะ โอ้ ไอ้เหี้ย ถอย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 ขึ้นถอยขึ้น ไม่จังรอดจังรอดถอยถอยถอยเอาไว้เอ้ย ข้างทางมีอะไรแปลกประหลาดหรือเปล่า ไอ้ชายนั้นมันคงไม่มา jump scare กูใช่ไหม โอเค พิมพ์ ไปเลย ให้ชายนี้เป็นคนขับไปเลย พร้อมแล้ว พร้อม พร้อมแล้ว มา บางจากปกติ บางจากปกติศาลาปกติทุกอย่างใช่ไหม <laughs> ฟังเพลงนี้ไป เออน่ะขับรถทั้งเทียมก็ต้องหาอะไรฟังบ้างเถอะ ขายเมื่อกี้ปะ ไม่มีไม่มีปกติปกติ วัดนี่ไม่มีอะไร โอเค ไปได้ไปได้ บชิต ไอ้ต้นกล้วยนี่ แปลกๆนะ น่าจะมีผีอะไรสักตัวอยู่แหละ เป็นที่จุดสปอน ค่อยๆไป มือใหม่หัดขับ ไม่มีไม่มีไม่ไม่มี ขวาได้ซ้ายดี ตีหนึ่งตีหนึ่งแล้ว เออขับรถมา1 ชั่วโมง บางจากใช่ไหม บางจากบางจากโอเค อืม อันนี้ก็ถือว่าปกติอยู่ ไม่เปิดไฟได้นี่ เออ ก็ปกติดีอยู่ทรง ตรงนี้ต้นกล้วย ไม่มีไม่มี วัด ในวัดมีอะไรหรือเปล่า อาจจะมีสิ่งแปลกปลอมอยู่ก็ได้ เดี๋ยวในวัดปกติเขามีผีเป็น สิ่งประดับหรือเปล่าวะไม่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 น่ามี เมื่อกี้ไหนวะ ปกติแหละ ปกติ หาเหี่ยวอะไร มันมีสิ่งปกตินะไปดิ ขวาได้ซ้ายดี ถ้าเจอให้เลี้ยวขวาถ้าไม่เจอให้เลี้ยวซ้าย แหกเช้านี้ก็ขับรถดีมะ เอ๊ะเพื่อนร่วมทางหายไปไหนวะ เพื่อนร่วมทางหายไปไหนเมื่อกี้เนี่ย <laughs> คุณหายไปไหนครับ จัง อำเภอบางจาก ทางลงไป สลานี้ไม่มีใครฮะ ใช่ไหม ดูดีๆดูดีๆ ชิตบดดูด นั่นถือว่าสิ่งปกติใช่ไหมหรือว่าสิ่งผิดปกติ มันมีใครบางคนมาเดินตัดหน้ารถเราเมื่อกี้เนี่ย <laughs> เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา ไอ้นั่นถือว่าสิ่ง ผิดปกติ มันถือว่าสิ่งผิดปกติมากเลย เปิดเพลงนี่ โอเคเพลงก็ปกติดีอยู่ <laughs> ตีสาม เดี๋ยวบางจากเช็ค ได้อยู่เดี๋ยว
เช็คดูให้ละเอียดเลย
ไม่มีใคร
แล้ว
เดี๋ยวย้อนกลับไปก่อน บางจากสะกดด้วยบางจาก ได้ เคยเห็นเป็นประจำเนี่ย ป้ายนี้
เช็คที่สารามอยู่หน้าส้นตีน
ขบวนสาตาไม่มีอะไรโอเค เฮ้ย
เจอผีไหมครับ
มึงอีกแล้วไอ้เอเลี่ยนสิ่งแปลกประหลาดแปลกปลอม <laughs> อันนั้นไม่น่าใช่ผีนะมันน่าจะเป็นเอเลี่ยนจากต่างดาว
ที่จะมีปืนเสียง
<laughs> ไม่เว้ย มึงคิดดูนะถ้าเราจับมันได้แล้วเราเอามันไปทดลองเราอาจจะบินได้อยู่ก็ได้นะ มันบินแบบ มันบินได้ไงของมันวะ
ยินดีให้ ลูกค้าเป็น มีความรู้สึก
มันจะบินได้ไงมันคือการผสมมันคือการใส่เคมีธาตุองค์ประกอบที่เรียนมาตั้งแต่ป.4
แล้วก็
ป.5 กลับเข้าเรื่องต่อครับ อำเภอบางจากสะกดด้วยบางจาก ใช่ใช่ ป้ายถูกทางอยู่ ศาลามีใครไหม เดี๋ยว
เป็น
ถ้าเราเจอคนแล้วมันเป็นคนจริงๆ นั่นถือว่าสิ่งปกติหรือเปล่าวะ
คุณไปใจเลย
ไม่มีใครนะไม่มีใคร ไม่มี
แต่ว่ามันเป็น
ใช่ไม่มีใครต้นกล้วยนี่มีไหม ไม่น่ามี
เดี๋ยวก็ละเอียดเลย
ไม่น่ามีนะวัดล่ะ วัดก็ไม่มีที่ต้นกล้วยก็ไม่มี ดูดีๆไหม อืม
ไม่เป็นที่อะไรเนี่ย
งูนี่น่าจับทอดกินจริงๆเลย มันมาจากไหนอ่ะ
เรื่อง
โหตัวใหญ่อ่ะ
คือ
เอาจริงนะ ถ้ามันเป็นสิ่งตามธรรมชาติมันถือว่าปกติหรือเปล่าอ่ะ ลองเหยียบมันดิ ถ้ามันแบนก็
ดูนะ
<laughs> เหี้ย
ดูนะ
มันแข็งอ่ะเอาจริงตัวมันแข็งจัดเลยเมื่อกี้เนี่ยที่เองเหยียบไป
ก็เปลี่ยน
<laughs>
มันเป็นสิ่งมีชีวิตที่เป็นสิ่งที่ถูกต้อง
แม่งเป็นสิ่งมีชีวิตที่ มันน่าจะมีตามธรรมชาติอยู่แล้วอะ จริง ตีห้าตีห้า อย่าบอกนะไอ้งูนั่นเป็นสิ่งแปลกปลอมอะ อ่านไปดีเอ้ย บางจาก BNA บางจาก ถูกอ่ะ อันนี้ปกติ เจอประจำ สาระนั่นมันคงไม่มีใครไปเกาะอยู่ใช่ไหม
ไม่มีเสียงไทย
ไม่มี อันนี้ล่ะ ดูดีๆไว้เผื่อบนหลังคามันมี ต้นกล้วยนี่เรายังไม่เคยเห็นอะไรแปลกๆเลยนะ วัดอ่ะ วัดก็ไม่มีนี่ แหม ไม่มีงู ข้างบน ไม่มี โอเคถือว่าตอนนี้โชคดีนะที่มันไม่มีเชี่ยอะไรแปลกประหลาดนะ
ท้าย
เลี้ยวซ้ายเข้าเลนขวาเพื่อรับหมูกระทะของท่านในวันนี้ <laughs> สุดยอดมือโปรมือขับรถ
แต่ว่า
เรารอดหรือเปล่าอ่ะตอนนี้6 โมงแล้วอ่ะ6 โมงคือเป็นตอนเช้าแล้วใช่ไหมตอนนี้เนี่ยมันแค่มันยังมืดอยู่
ใช่มันถูกมันแบบนี้
ใช่6 โมงเป็นชดเป็นตอนเช้าแล้ว บางจาก
ไม่สอนผู้หญิง
ศาลามีไหม มันคงไม่มีผีตัวไหนออกมาเดินเล่นตอน6 โมงหรอก ปกติดี เดี๋ยววัดนี่ ใครเปิดอ่ะ ใครเปิดวิทยุ ไม่มีนะไม่มี เดี๋ยวงู คงไม่มีไอ้บาร์ที่ไหนวิ่งตัดหน้ารถหรอก เลี้ยวซ้ายเพราะกูอยากกลับบ้าน
แต่ไม่มองตาก็
6 โมงแล้วหรือ เฮ้ย cutscene ได้วะ มันจะตกขับข้างทางเลย cutscene แล้ว cutscene เพลงเปลี่ยนหรือเปล่านะ ที่เพลงเปลี่ยนอ่ะ บางจาก โอ้ต้นไม้แบบPNG ต้นไม้ PNG ตือโดดีดาซีฮอนดี ตือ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 
ไม่จะ
เพลงโคตรมันเอาจริง หา AI ทำมันโคตรมันดิ โอ้ยแสบตา อันนี้อะไร End Credit End Credit Model Single Developer Animation และขอบคุณชายพวกนี้ทำให้พวกเราได้เรียน
ถึงว่า
Animate อะไรอ่ะ ศาลาลอยได้ อันนี้ถือว่าปกติ